สวัสดีครับ หลายคนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมพญานาคไม่สามารถที่จะบวชได้ เหตุใดพญานาคจึงไม่สามารถบวชได้ คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ ข้อห้ามไม่ให้พญานาคได้บวชนั้น เกิดขึ้นในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ ซึ่งความตามพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า ครั้งนั้นมีพญานาคตนหนึ่งรู้สึกอึดอัด เกิดความระอาและเกลียดการเกิดเป็นนาค เพราะต้องเลื้อยไปด้วยหน้าอก ไม่มีความสง่าผ่าเผย เลยคิดขึ้นได้ว่าทำอย่างไรดี จึงจะพ้นจากการกำเนิดเป็นนาคนี้ได้ และไปเกิดเป็นมนุษย์ได้เร็วยิ่งขึ้น ครั้งคิดได้ว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตร เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม หากได้บวชในสำนักนี้แล้ว ตนจะสามารถหลุดพ้นจากการเกิดเป็นนาค และเกิดเป็นมนุษย์ได้เร็วยิ่งขึ้น เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็ได้มนต์แปลงกายให้ตนเองกลายเป็นชายหนุ่ม เข้าไปหาพระภิกษุทั้งหลาย เพื่อขออุปสมบท ทางด้านพระภิกษุทั้งหลายก็ไม่ได้แปลกใจอะไร จึงได้ทำการบรรพชาให้ตามความต้องการของพระนาค พระนาคได้พักอยู่ในกุฏิท้ายวัดกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ครั้งเมื่อใกล้สว่างแล้ว พระภิกษุรูปนั้นที่นอนอยู่ในกุฏิเดียวกับพระนาค ก็ได้ออกไปเดินจงกรมอยู่ด้านนอก เมื่อภิกษุรูปนั้นเดินจงกรมเสร็จแล้ว จึงเดินกลับมาในกุฏิ พบกับงูใหญ่นอนขดตัวอยู่เกือบเต็มกุฏิ จึงได้ตกใจร้องเอะอะโวยวายขึ้น พระนาคตกใจมาก จึงแปลงร่างกายกลับเป็นมนุษย์ดังเดิมอีกครั้ง ภิกษุทั้งหลายจึงทูลต่อพระพุทธเจ้า ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้มีการประชุมภิกษุสงฆ์และทรงประทานพุทธโอวาทแก่นาคตนนั้นว่า พวกเจ้านั้นเป็นนาค มีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดเจ้านาค จงไปรักษาอุโบสถศีล การรักษาอุโบสถศีลนี้มีบุญมาก ด้วยวิธีนี้เจ้าจักพ้นจากชาติกำเนิดแห่งนาค แล้วจักได้อัตภาพเป็นมนุษย์เร็วพลัน เมื่อนาคได้ฟังว่าตนนั้นมีความไม่งอกงามในพระธรรมวินัย ก็เกิดความเสียใจ จนหลั่งน้ำตาออกมา ส่งเสียงดังก่อนจะหลบหนีออกไป พระพุทธเจ้ายังคงรับสั่งกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุสัมปัน คือสัตว์เดรัจฉาน ภิกษุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้ว ต้องให้สึกออกเสีย เมื่อพระพุทธองค์ให้นาคสึก นาคจึงเกิดความเสียใจเป็นอย่างมาก จนถึงกับหลั่งน้ำตา เพราะความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าตนเองนั้นไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ จึงขอร้องให้หมู่ภิกษุเรียกผู้ที่จะบวชว่านาค เพื่อให้ระลึกถึงตน และชื่อของตนจะปรากฏอยู่ชั่วกาลนาน นับแต่นั้นมาก่อนจะบวชเป็นพระ จึงต้องเรียกว่าบวชนาค มาจนถึงปัจจุบัน จากความศรัทธาและความเพียรพยายามในการบำเพ็ญบารมีของนาค เราจึงเรียกพญางู ซึ่งเป็นสัตว์กึ่งเทพนี้ว่าพญานาค เพราะแม้ว่าชาติกำเนิดจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็ยังหมั่นแสวงหาคุณอันเป็นประเสริฐ ถึงพญานาคบางพวกจะมีมิจฉาทิฐิ แต่พอได้รับการกล่อมเกลา ในจิตใจก็กลับกลายเป็นผู้ประเสริฐได้เช่นกัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ผมรบกวนทุกท่าน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากมีข้อติชมประการใด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งขึ้น กราบสวัสดีครับ